พวกเรานั้นอยู่บนฟ้า มีเมฆโอบล้อมรอบกาย ติ๋งติ๋งคือหยดน้ำพรายพราวใสเบิกบาน เปิดหน้าต่างออกมาทักทาย เราจะได้ส่งยิ้มให้กัน รวมแรงรวมใจสร้างฝันทอรุ้งเพลิดพราย ติ๋งติ๋งติ๋ง เราจะรักกันไว้นานนานนานติ๋งติ๋งติ๋งจะเติมความรักความสดใสให้กัน
ณแดนเมฆรุ้ง แดนนี้มีป่า ทั้งป่าโปร่งและป่าทึบ นั่นนั่นนั่น มีใครเดินเข้าไปในป่าคนหนึ่ง สตาร์นี่นา หอบของพรุงพรังด้วย และ เอ๊ะ ตูตีตามมาอีกคน ดูเหมือนสตาร์และตูตีหลบหลบซ่อนๆ เข้าในป่า แต่ตื้อตือสังเกตเห็น แล้วตามไป ตูตูและฮาร์ตี้มาดู
เงี้ยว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 
นั่นไงครับฮาร์ตี้ตื้อตือบอกว่าสตาร์กับตูตีหลบซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในป่า เหมือนมีความลับ
จริงด้วย เขามีความลับอะไรนะ
ความลับคือสิ่งที่บอกคนอื่นไม่ได้
ทำไมสตาร์และตูตีต้องเก็บความลับนี้ไว้ ไม่บอกเพื่อนๆเลย
สงสัยจังเลย ไปแอบดูกันได้ไหมครับ
ความลับคือสิ่งที่ปกปิดไว้ ถ้าเขาไม่เปิดเผยให้ใครรู้ ก็ไม่ควรไปแอบดูนะ
แล้วถ้าความลับน่ากลัว หรือมีอันตรายล่ะครับ
ถ้าความลับมีอันตรายก็ต้องบอกผู้ใหญ่และคนอื่นให้ช่วย แต่ถ้าความลับเป็นสิ่งที่ดีๆ
ตูตูขอให้ความลับของสตาร์และตูตีเป็นความลับดีๆเถอะ โอ้ นั่นดูสิครับ
อาร์ติส สิ่งที่ทั้งสามเห็นคือ อาร์ติสเดินออกจากป่ามากับสตาร์และตูตี
<laughs> ได้ของมาครบแล้ว งานสำเร็จทันเวลาแน่ๆ
หวังว่าคงเป็นที่ถูกใจ
ถูกใจแน่ๆ
อะไรนะถูกใจ
ฮาร์ตี้เดาว่าน่าจะเป็นงานประดิษฐ์โดยอาร์ติส
อาจเป็นงานที่พ่อมดติ๋งให้ประดิษฐ์ใหม่
เงี้ยวเงี้ยว
พ่อมดติ๋งโอ้เกือบลืมไปเลย
ลืมอะไรคะ
พ่อมดติ๋งบอกว่าวันนี้ตูตูจะได้ไปท่องนิทานจักรวาลติ๋งครับต้องรีบไปเตรียมตัวแล้วครับ
ด้วยมนตราแห่งเมฆรุ้งและหยาดน้ำฟ้านิทานตำนานไร้กาลเวลา นิทานจักรวาลติ๋งเอ่ยโปรดเปิดออก อีกครั้งหนึ่งที่หนังสือนิทานจักรวาลติ๋งเปิดรับสมาชิกชาวติ๋งติ๋งเข้าไป ครั้งนี้พ่อมดติ๋งเข้าไปด้วย
กระซิบกระซา กระซิบกระซิบกระซิบกระซา
เสียงนั่น
เสียงกระซิบ
ใครกระซิบหรอคะ
ลองตั้งใจฟังนะ
กระซิบกระซิบกระซิบกระซา กระซิบกระซิบกระซิบกระซา
ป่ารับฟังความลับอยากเล่าให้ทราบ
ต้นไม้คันใบคันก้านคันกิ่งอยากบอกทุกสิ่ง
อยากบอกความลับ
แต่บอกไม่ได้
ปกปิดลี้ลับ
ป่าจึงต้องแอบกระซิบกระซาบ
อยากกระซิบกระซิบกระซิบ มากระซิบกระซิบกระซิบ
ที่นี่เป็นป่ากระซิบอย่างที่เคยได้ยินมาจริงๆ
แล้วป่ากระซิบจะทำอะไรบ้างคะ อันตรายไหมคะ
ป่ากระซิบแล้วตูตูต้องกระซิบด้วยหรือเปล่าครับ
มีคนมาแอบก่อน
อืม
นี่ตรงนี้นะหนูคนดี
ตรงนี้เดินเข้าป่ามาลึกนะคะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเดี๋ยวพอถึงเวลานัดหนูก็พาเพื่อนมาที่นี่ที่จุดนี้ เอา นี่ขนมชวนฝันแสนอร่อยอีกหนึ่งชิ้น
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพาเพื่อนมาครบแล้วน้าจะมีขนมให้ทุกคนเลยแล้วพอเราไปถึงแดนขนมนะพวกหนูทุกคนจะได้เล่นของเล่นและได้กินไม่อั้นเลยล่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
แต่ หนูจะต้องไม่บอกใครเป็นอันขาดนะว่ามีนัดกับน้า ห้ามบอกเพื่อนๆด้วยว่าเราจะไปไหนกัน
เออ ค่ะ แต่ทำไมล่ะคะ
อ๋อเราจะเซอร์ไพรส์เขาไง
เซอร์ไพรส์คืออะไรอะคะ
เซอร์ไพรส์แปลว่าทำให้ประหลาดใจไง อย่าลืมนะว่านี่เป็นความลับระหว่างเราสองคนเท่านั้น
ทำไมแค่สองคนล่ะคะ
ก็หนูเป็นเด็กดีไงไป หนูไปชวนเพื่อนๆมาหลายๆคนนะ
เวลาผ่านไปจวนมืดแล้วทุกอย่างยังเงียบ มีเสียงป่าพึมพำเบาๆ
กระซิบกระซิบกระซิบ กระซิบกระซิบกระซิบ
ไม่มีใครมาเลย
พ่อมดติ๋งก็ยังไม่มา มาแล้วเหรอ
<laughs> เด็กน้อยคงกำลังมาแล้วนั่นไง
หนูมาแล้วค่ะ
ตรงเวลาดีจังอ้าว แล้วเพื่อนๆที่ว่าจะชวนมาด้วยล่ะอยู่ไหนกันหมด
มาแล้วนี่ไงคะ
ฮะนี่นะเหรอเพื่อนเธอนี่มัน นี่คือผู้ใหญ่3คนจะมาจับคนที่ล่อลวงเด็กๆไป
จับตัวไว้
อย่าขัดขืน
เถาวัลย์จงมัดไว้ให้แน่นนะ
คนร้ายที่ล่อลวงเด็กๆถูกจับได้ เด็กๆปลอดภัยแต่ต้องย้ำเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง
ถ้ามีใครมาบอกให้รักษาความลับ รู้กันเฉพาะสองคน ใครคนนั้นอาจมีเจตนาไม่ดีแอบแฝง ควรบอกผู้ใหญ่ไว้เพื่อจะช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ที่นี่เป็นแดนป่ากระซิบพ่อมดติ๋งและเพื่อนๆได้ยินป่ากระซิบกระซาบกันหรือเปล่าคะ
ได้ยินครับ
ป่าคงมีความลับเยอะอยากกระซิบบอกใครๆ
แต่น่าจะเป็นความลับที่ดีๆนะครับ
ค่ะป่ากระซิบใจดีค่ะมีผลไม้ให้กินเยอะแยะด้วยไปเก็บกันไหมคะ
ไปค่ะพ่อมดติ๋งไปด้วยกันนะคะ
ดีดีดีไปสิ
เย้ป่ากระซิบเลี้ยงผลไม้พวกเรา
ทุกคนกลับมาจากแดนป่ากระซิบแล้วเย็นนั้นมีอาหารและผลไม้มากมายเหมือนมีงานเลี้ยง
งานเลี้ยงจริงๆครับฮัตตี้มาอยู่ตรงกลางนี่เลย
เอ๊ะงานอะไรคะ
งานเลี้ยงวันเกิดฮาร์ตี้ไงตัวเองลืมละสิ
สุขสันต์วันเกิดครับ
นี่คือ
ของขวัญแด่เพื่อนที่จิตใจดีของเรา
เครื่องเย็บผ้าที่อาร์ติสประดิษฐ์ใหม่มีสตาร์และตูตีช่วยด้วย
อ๋อที่ทั้งสามคนแอบแอบซ่อนๆเข้าไปในป่าวันก่อนไปทำของขวัญนี่เอง
เราต้องเก็บความลับแทบแย่
กลัวฮาร์ตี้รู้ก่อน
โอ้ขอบคุณมากค่ะฮาร์ตี้ชอบเครื่องเย็บผ้านี่จัง
ว้า โห ความลับของขวัญเครื่องเย็บผ้า เด็กๆมีความลับที่ดีก่อให้เกิดความสุข มาฉลองกันเลย เย้
ติงติงติง เราจะรักกันไว้นานนานนานติงติงติงจะเติมความรักความสดใส ให้กัน